สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาผ่านพบเนาะกับคลิปของยายจ่อยนะคะยายจ๋อย story คนขี้เหงาคนเก่าคนเดิมแล้วค่ะ วันนี้นะคะยายจ่อยก็พามาเก็บผักในสวนนะคะ ผักในสวนของเราก็ได้กินได้แล้วนะคะ อย่างแรกเลยคือจูเกตตี้นะคะชูกีนี่เนาะแล้วมาเก็บผักกาดหินนะคะ ในป่าข้าวโพดของเรานั่นเองนะคะ พี่น้องในเมื่อเราปลูกเราก็ได้กินนะคะ พี่น้องขาเนาะ <laughs> ไม่ว่าที่ไทยที่ที่ไหนๆทั่วโลกหรอกช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะพี่น้องเราก็สามารถปลูกผักกินเองได้นะคะ เป็นอะไรที่แบบพักผ่อนกายพักผ่อนใจเราด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะ ผักปลอดสารพิษของเราเนาะนี่เลยก็เป็นผักอะไรที่แบบ ยายจ่อยก็หวานหวานหวานรวมรวมสุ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 มกันไว้ในป่าข้าวโพดเนาะพี่น้องผักกาดหินนะคะ งามมากเลยอ่อนยั่วยั่วนะคะ พี่น้องน่ากินมากๆ เพราะว่าอ่าเราปลูกเองเรามั่นใจแน่นอนนะคะว่าเขาปลอดสารพิษแน่นอน ดีต่อสุขภาพนะคะ สุขภาพกายสุขภาพใจของเรานั่นแหละเนาะพี่น้องเราปลูกเราก็ชื่นชมของเรา มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้องเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับยายจ่อยเนาะก็ประมาณนี้นะคะ เก็บผักของเรามากินเองเนาะถ้าเหลือเราก็แจกเพื่อนบ้านนะคะ แจก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะรู้จักใครเราก็แบ่งปันกันไปนะคะ ตอนนี้เนาะก็ข้าวโพดของเราก็โตนะคะ โตเนาะงามใบเป็นบ้วงเลยแหละนะ นี่เลยก็เก็บกันไปนะคะ เก็บเก็บเก็บสำหรับยายจ่อยแล้วก็ทยอยนะคะ เก็บต้นใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วต้นเล็กๆเราก็เอาไว้เก็บกินทีหลังเนาะพี่น้องนั่นเลยกับภูมิปัญญาของยายจ่อยนะคะ ไล่นะคะ เริ่มนะ เริ่มเก็บกินต้นใหญ่ๆก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไล่รออ่าชุดเดียวทีเดียวนะคะ มันจะกินไม่ทันเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราอ่าต้นไหนใหญ่ก่อนเรากินก่อนนะคะ ประมาณนั้นสำหรับยายจ่อยเนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบอืม นะ <laughs> เรียบง่ายค่ะชีวิตอยู่ง่ายๆสไตล์ยายจ่อยนะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ ถามว่ายายจ่อยอยู่เมืองนอกลำบากไหมยายจ่อยไม่ลำบากเลยค่ะ พี่น้องค่ะยายจ่อยไม่ลำบาก เพราะว่ายายจ่อยเอ่อ คือร่างกายอ่ะมันไม่ลำบากแล้วก็ถามว่าใจก็สบายดีนะคะ เพียงแต่ว่าเออคิดถึงลูกหลานที่เมืองไทยก็เท่านั้นเนาะ ก็เหงาเหงาเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนเยอะ เราไม่ค่อยไปไหนสุงสิงกับใครเนาะเราก็อยู่สวนในช่วงหน้าร้อนก็ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้เก็บผักเก็บหญ้าของเรากินปลูกเองกินเองอะไรประมาณนั้น อืม แต่เรื่องสุขภาพก็เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หาย มันก็เป็นไม่หนักไม่หนาไม่มากไม่มาย ก็เป็นไข้หวัดตัวร้อน ปวดหัวอะไรประมาณนี้ มันก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้ แล้วส่วนผักนะคะ อ่ายายจ่อยเห็นนะคลิปเพื่อนๆนะพี่น้อง เออเพื่อนๆไปเก็บผักในป่าน่ะ ยายจ่อยอยากไปเก็บกินอย่างเขาบ้างอ่ะ ยายจ่อยชอบมาก แต่ยายจ่อยเคยลองแล้วนะคะ กระเทียมป่ายายจ่อยก็แพ้ กินแล้วก็แพ้ แล้วก็มันจะมีตำลึงป่าด้วยนะ ตำลึงป่ายายจ่อยก็แพ้ คือยายจ่อยกินอะไรที่แบบมันไอ้นี่ไม่ได้เนาะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบหืมมันอยากมากเลย อยากไปเก็บกับเขานะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เนาะ กลับมาที่ผักของเราต่อ <laughs> ยายจ่อยก็โม้ไปเรื่อย เออ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า อีก อีกแปลงหนึ่งนะคะ ยายจ่อยก็โรยเม็ด อ่า ผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวของเราก็โตนะคะ เริ่มโตแล้วเราก็เริ่มทยอยเก็บอันที่ต้นไหนต้นใหญ่ๆก่อน ต้นโตๆก่อนนะคะ พี่น้อง นี่เลย ก็ประมาณนี้ละค่ะ สำหรับยายจ่อยเนาะ ชอบวิถีชีวิตแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่เรียบง่ายสำหรับยายจ่อย แล้วก็ไม่ ไม่หวือหวาอะไรกับใครนะคะ ไม่ ไม่ชอบเข้าในเมือง ไม่ชอบอะไร แต่ชอบอยู่แบบนี้นะคะ อยู่ในสวน อยู่อะไรแบบนี้ ทำงานไป เหนื่อยเราก็นั่งพัก นั่งพักเราก็นั่งกินนะคะ ช่วงนี้ก็ผลไม้เริ่มออกแล้ว ก็เดินกินทั้งวันนะ วนอยู่ในสวนนั่นแหละนะพี่น้อง ถ้ายายจ่อย เอ่อ สบายดีเนาะ คอยยังชั่วแล้วยายจ่อยก็ไปสวนนะคะ ไม่มีไปที่ไหน นอกจากสวนก็จะไป อ่า ร้านขายต้นไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ คือไม่ ไม่ ไม่มีแบบ เอ่อ สังสรรค์น่ะ เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมี ยายจ่อยก็เลยมีชีวิตที่เหมือนคล้ายๆกับว่า อ่า เหงาๆสักนิดนึง แต่จริงๆแล้วยายจ่อยก็มีเนี่ย อ่า ป่าไม้ป่าผักของยายจ่อย ขี้หญ้าอะไรประมาณนี้ ยายจ่อยก็ทำได้ ได้ตลอดนะคะ ได้ตลอดแก้เหงาไปละค่ะนะคะ คือหาวิธีหาทางแบบ อืม ให้ตัวเองอยู่ได้อะ พูดง่ายๆแหละนะ ก็นี่เลยเนาะ ดูสิคะพี่น้อง ดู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 ข้าวโพดนะ ข้าวโพดของยายจ่อยนะ เนาะ นี่ผักกาดนะคะ ได้ผักกาดขาวผักอะไรผักกาดหิน แล้วก็ อ่า ตรงนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ ก็โรยๆทิ้งๆไว้นะ <laughs> ก็โรยๆทิ้งๆไว้ เขาขึ้นเราก็เก็บกินอะไรอย่างงี้นะ ก็ประมาณนี้ <laughs> ง่ายๆสไตล์ยายจ่อยแล้วพอกินได้เราก็เก็บกินอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ ไม่ได้ทำอะไรแบบ เออ จริงๆจังๆอ่ะ เป็นล่ำเป็นสันเนาะ เก็บอันไหนกินได้เราก็กินอันนั้นประมาณนั้นนะ นะคะ นี่ก็เป็นผักกวางตุ้งเนาะ อืม เราก็เก็บกินผลผลิตของเราไปผักปลอดสารพิษ เหลือจากน้องหอยทากน้อยกินบ้างอะไรบ้างเราก็โอเคนะคะ พี่น้องเนาะ เอ่อ <laughs> ปลูกมันไปหลายๆอย่างนะคะ ซุ่มๆซุ่มๆกันไว้ อันไหนโตก่อนเก็บกินก่อนนะพี่น้อง ภูมิปัญญาของยายจ๋อย <laughs> ทำอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่ต้อง <laughs> พิถีพิถันอะไรที่มันยุ่งยากนะพี่น้องเนาะ อืม ทำอะไรที่มันง่ายๆจะไปทำอะไรทำไมให้มันยากๆนักหนานะ <laughs> ซีเรียสเครียดเปล่าๆเนาะพี่น้องเนาะ เออ นะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปของยายจ๋อยเนาะก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรมาก ก็ให้ชมวิถีชีวิตเรียบๆง่ายๆนะคะ คนเราเนาะอยู่กันก็ประมาณนี้แหละนะคะ กับชีวิตคนต่างแดนเนาะอยู่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะคะ กับอีกหนึ่งชีวิตหนึ่งหญิงไทยนะคะ ที่อยู่ในซูริก แต่ชีวิตคนเรามันก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะพี่น้องแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็สไตล์แบบนั้น ส่วนสไตล์ของยายจ๋อยก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนอ่ายายจ๋อยเห็นคลิปพี่ๆเพื่อนๆนะ เข้าป่าเก็บผักนู่นผักนี่ มาทำผักดองผักเสี้ยนป่าอะไรประมาณนั้น อุ้ยยายจ๋อยชอบมากอ่ะ ยายจ๋อยชอบ เพียงแต่ว่ายายจ๋อยไม่กล้ากินนะคะ ไม่กล้ากินเพราะยายจ๋อยกลัวยายจ๋อยจะผิดสำแดงนะคะ คือถ้าผิดสำแดงแล้วอาการมันแย่เนาะ มันรู้สึกแย่สำหรับยายจ๋อยนะ ก็เลยกินอะไรมันก็ต้องระวังนี่นะคะ ก็ได้อีกหนึ่งอย่างละนะ เออ ก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไร อันนี้ขึ้นเองนะพี่น้อง เขาเรียกว่าผักกาดฝรั่งใช่ไหม ผักกาดหัวฝรั่งอะ <laughs> ขึ้นเองนะคะ ไม่ได้ปลูก ไม่ได้หยอด ไม่ได้หว่านเม็ดของปีที่แล้ว <laughs> ยายจ๋อยก็ปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง พอมันขึ้นมายายจ๋อยไม่ถอนทิ้ง มันก็เป็นหัวให้ยายจ๋อย โอเคเนาะพี่น้อง นี่เลย <laughs> กับวิธี การปลูกผักของยายจ๋อยง่ายๆ ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะคะ ทั้งเมืองไทยเมืองนอกได้ทั้งนั้นแหละ ทำแบบยายจ๋อยนี่แหละทำไปเถอะ หวานๆสุ่มๆใส่กันไปแล้วเราก็เก็บกินได้ทุกอย่างอ่ะ ของทุกอย่างอ่ะ คือเก็บกินได้อ่ะ หวานๆทิ้งๆอันไหนเหลือ มันขึ้นมากินเราก็กินอะไรประมาณนั้น <laughs> ไม่เน้นเท่าไหร่นะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เรานี่เลยก็ผักสดของเราก็มาแอมนะคะ มาแอมลาบนะคะ ลาบดิบๆเนาะ เป็นเมนูที่ยายจ๋อยชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายจ๋อยขอจบไปก่อนนะคะ พี่น้องค่ะติดตามกันใหม่นะคะ ติดตามกันไว้เนาะ ว่าคลิปหน้าคลิปต่อๆไปยายจ๋อยจะพาไปทำอะไรยังไงอีกนะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย